สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พวกเรากลุ่มหมูน้อยนะคะ ค่ะ วันนี้พวกเราก็จะทำสื่อ วิดีโอในหัวข้อเรื่องห้องเรียนเสมือนนะคะ ค่ะสำหรับสมาชิกในกลุ่มของพวกเราก็คือ 1. นางสาวจิดาภามณีรัตน์
สวัสดีค่ะ
2. นางสาวขันทองบัวศรี 3. นางสาวรุ่งฟ้าเชื้อสา 4. นางสาวสุดารัตน์แทนพันธ์ค่ะ และ 5 ดิฉันนางสาวอุไรวรรณศิลาสวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับ วิดีโอชิ้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาสำหรับ ครูนะคะ ซึ่งควบคุมการสอนโดยอาจารย์กวีสิปวิทย์เมืองจันทร์สำหรับห้องเรียนเสมือนนะคะ ความหมายของห้องเรียนเสมือนก็คือ ห้องเรียนเสมือนก็คือการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยผ่านรูปแบบของซอฟต์แวร์ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการ จัดการเรียนรู้ด้วยตนเอง เช่น การจัดเวลาเรียนเอง เลือกสถานที่เรียนเองค่ะ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงในการจัดห้องเรียนเสมือนก็ คือ การรูปแบบการปฏิบัติการในห้องเรียนเสมือนจะแตกต่างไปจากรูปแบบปฏิบัติการในห้องเรียนธรรมดา ซึ่ง ต้องรวมไปถึงการวัดและการประเมินผล ต้องอิงวัตถุประสงค์การเรียนรู้ สิ่งที่ห้องเรียนเสมือนจะไม่มีเลยก็คือ การปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูผู้สอนตัวผู้เรียน ก็คือ จะไม่มีโอกาสได้พบกัน จะได้พบกันเพียงแค่ในข้อความ การพิมพ์ การแชทเพียงเท่านั้น ค่ะ หลายคนก็สงสัยสิคะว่าทำไมเราจึงต้องจัดห้องเรียนเสมือน การจัดห้องเรียนเสมือน ก็เป็นวิธีการคิดค้น ข้อจำกัดที่มีอยู่ในห้องเรียนแบบธรรมดานะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยข้อ 1 คือ จำกัดสถานที่เรียน 2 จำกัดเวลาเรียน 3 จำกัดตำราเรียน ครูผู้สอนและตัวผู้เรียน 4 ก็คือโอกาสในการเรียนรู้ และสถานที่การเรียนรู้ไม่เพียงพอต่อวัตถุประสงค์ของผู้เรียน และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 5 ก็คือ สัดส่วนของครูผู้สอนและตัวผู้เรียนมีสัดส่วนที่ไม่เหมาะสมไม่เพียงพอกัน ค่ะ
ประเภทของห้องเรียนเสมือนจริงนะคะ 1. การจัดการเรียนการสอน
ว่าจะไปฝั่งนู้นที่มี
ในห้องเรียนแบบธรรมดาแต่มีการถ่ายทอดสดภาพและเสียงเกี่ยวกับเนื้อหาบทเรียนนะคะ
แดดส่องไปงาม
โดยจะอาศัยระบบโทรคมนาคมและเครือข่ายคอมพิวเตอร์ไปยังผู้เรียนที่อยู่นอกห้องเรียน นักศึกษาเองก็สามารถติดตามและรับฟังการสอนของผู้สอนได้ และอีกทั้งยังสามารถ
เหมือนกันเลย
สื่อสารกับอาจารย์ผู้สอนหรือเพื่อนนักศึกษาในชั้นเรียนได้นะคะ ห้องเรียนแบบนี้ยังอาศัยสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ที่เหมือนจริง ด้วยค่ะ 2. การจัดห้องเรียน จากโปรแกรมคอมพิวเตอร์สร้างภาพเสมือนจริงนะคะ โดยจะอาศัยสื่อ ที่เป็นตังหนังสือหรือภาพกราฟิก โดยจะอาศัยระบบโทรคมนาคม และเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ส่งเนื้อหาบทเรียนไปยังผู้เรียนค่ะ
สำหรับลักษณะของห้องเรียนเสมือนนะคะ ก็จะสามารถจำแนกออกได้ 3 ประเภทนะคะ ก็คือ 1. การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนธรรมดานะคะ แต่จะมีการถ่ายทอดสดภาพและเสียงที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาของบทเรียนนะคะ โดยจะอาศัยระบบเครือข่าย โทรคมนาคมและเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งจะเรียกว่าออนไลน์ไปยังผู้ที่อยู่นอกห้องเรียนค่ะ ซึ่ง สามารถโต้ตอบกับผู้สอนหรือผู้ที่อยู่นอก สถานที่ได้ค่ะ ส่วนลักษณะที่สองนะคะ ก็จะเป็นการที่ผู้เรียนสามารถติดต่อสื่อสารกับอาจารย์ผู้สอนได้โดยตรงในขณะที่เรียนได้ ถ้าเรียนแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งจะเป็นแบบการสื่อสารโต้ตอบทันที หรืออาจจะติดต่อสื่อสารทางอีเมล หรือทางโทรศัพท์ได้ค่ะ ดังนั้น การเรียนจึงสามารถกระทำได้แบบสองทางนะคะ ก็คือ จะเป็นการโต้ตอบแบบระหว่างผู้เรียนและผู้สอน หรือระหว่างผู้เรียนด้วยกัน อย่างเช่น ทางโทรศัพท์เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ หรือแบบโต้ตอบแบบทอดระยะเวลา อย่างเช่น ทางอีเมล หรือทางโทรสารค่ะ ส่วนลักษณะที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นการทดสอบ การทดสอบก็จะทำได้ หลายวิธีนะคะ อย่างเช่น การทดสอบแบบออนไลน์ การทดสอบแบบโทรสารทางอีเมล หรือทางไปรษณีย์ค่ะ
ต่อไปก็จะมาฟังเรื่องลักษณะของการจัดการเรียนการสอนแบบห้องเรียนเสมือนนะคะ การจัดการเรียนการสอนแบบห้องเรียนเสมือนก็จะเป็นการจัดการศึกษาในระบบทางไกลนะคะ เป็นการจัดการศึกษาผ่านเครือข่าย เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นเราจะกล่าวถึงหนึ่งก็คือเรื่องการศึกษาทางไกลค่ะ การศึกษาทางไกลก็จะเป็นการศึกษา ในระบบที่ผู้เรียนและผู้สอนอยู่ไกลกัน แต่สามารถทำให้เกิดการเรียนรู้ได้โดยการใช้สื่อในการติดต่อสื่อสารนะคะ สื่อต่างๆรวมกันเช่น เทปเสียง ตำราเรียน แผนภูมิ เครื่องคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการโทรคมนาคม และสื่อมวลชนประเภท วิทยุ โทรทัศน์เข้ามาช่วยในการ เผยแพร่ในการแพร่กระจายการศึกษาไปยังผู้ที่ปรารถนา ที่จะเรียนสิ่งเหล่านี้นะคะ ได้อย่างกว้างขวางทั่วถึง การศึกษาทางไกลก็เป็นการศึกษาอีกวิธีหนึ่งที่มีทั้งในระบบและนอกระบบโรงเรียน โดยการใช้สื่อ การพิมพ์ต่างๆ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ และสื่อบุคคลค่ะ รวมทั้งระบบโทรคมนาคมแบบต่างๆ เป็นหลักการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนสามารถศึกษา แหล่งสื่อการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ 2 ก็จะเป็นการจัดการศึกษาผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ ปัจจุบันเทคโนโลยี ล่าสุดในคอมพิวเตอร์ ที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวโลกก็คือเทคโนโลยีทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งเกิดจากการเชื่อมโยงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เข้าด้วยกันนะคะ ภายใต้กฎเกณฑ์การเชื่อมต่ออย่างเดียวกันที่เรียกว่า TCP/IP Internet ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ของคำว่าโลกาภิวัตน์นะคะ ที่เป็นรูปธรรมโลกทั้งโลกก็จะสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ ไม่ว่าจะเป็นจุดประสงค์ใดเพื่อสิ่งใดก็สามารถติดต่อกันได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ค่ะเราจะกล่าวถึงเป้าหมายและวิธีการนะคะ เป้าหมายของห้องเรียนเสมือนคือ การเปิดโอกาสให้บุคคลสามารถ เข้าถึงและได้รับการศึกษาหลังมัธยมศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เป้าหมายเหล่านี้สามารถเชื่อมโยงเข้ากับคำกล่าวที่ว่า ถ้าคุณไม่เข้าเรียนแล้วคุณจะมีความรู้มากได้อย่างไร นอกจากนี้เป้าหมายที่สำคัญที่สอดคล้อง และเป็นปัจจัย เรียนเสมือน คือการเรียนแบบร่วมมือนะคะ เป้าหมายการพัฒนาโอกาส การเข้าถึงการศึกษาอาจพิจารณากว้างๆได้ ออกเป็น 6 ปัจจัยนะคะ 1 ก็คือทำเลเป้าหมาย ผู้เรียนนอกจากจะเลือกเรียนรายวิชาต่างๆ อาจจะเลือกผู้สอนผู้ใดคนหนึ่งทั่วโลกก็ได้นะคะ ที่เปิดโอกาสให้ลงทะเบียนได้อย่างไม่มีที่จำกัดพื้นที่นะคะ เวลาที่ยืดหยุ่นนะคะ ก็คือเราสามารถเรียนได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน และก็ได้ข้อมูลย้อนกลับจากอาจารย์ผู้สอน จากเพื่อนร่วมกลุ่ม โดยไม่มีการจำกัดเวลาค่ะ 3 ก็คือไม่มีการเดินทางนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปมหาลัย เราสามารถเรียนอยู่ที่บ้านก็ได้ค่ะสำหรับผู้ที่มีอุปสรรคในการเดินทางนะคะ เช่นผู้พิการหรือผู้ที่มีสภาวะทางด้านครอบครัวค่ะ 4 การประหยัดนะคะ ก็คือผู้เรียนไม่จำเป็นต้องเดินทางไปสถานศึกษานะคะ ถ้าเรียนห้องเรียนเสมือนก็จะทำให้ประหยัดการเดินทางค่ะ การทำงานร่วมกันนะคะ 4 5 การทำงานร่วมกันนะคะ ก็คือ การด้วยภาพทางเทคโนโลยีแล้วมีการแลกเปลี่ยนข้อมูล ที่ง่ายดายนะคะ จึงกระทำได้ง่ายกว่าห้องเรียนปกตินะคะ คือ เราสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้โดยทางคอมพิวเตอร์นะคะ แล้ว เราก็สามารถแลกเปลี่ยนโครงงานกันได้ดีกว่าค่ะ 6 โอกาสการมีส่วนร่วมนะคะ ด้วยระบบสื่อสารทางคอมพิวเตอร์เป็นศูนย์กลางในการเรียนการสอนนะคะ เราจึงมีสิทธิหรือว่าโอกาสเท่าเทียมกันนะคะ ในการถามคำถามหรือว่าการทำงานร่วมกลุ่มค่ะ
จากข้อมูลต่างๆ ก็คงเข้าใจแล้วสินะคะว่าการจัดห้องเรียนเสมือน ก็คือการจัดการเรียนรู้โดยปราศจากสิ่งแวดล้อมต่างๆ แต่ว่าเราอาศัยเทคโนโลยีของคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยในการจัดห้องเรียนเสมือน ซึ่งผู้คนทุกคนก็สามารถเรียนได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถเรียนรู้ร่วมกันได้ ขอบคุณค่ะค่ะสำหรับกลุ่มหมูน้อยของพวกเราก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะ